เก็บผักขี้เหล็กไปกินกรุงเทพฯครับ ก่อนสิกลับกรุงเทพฯ หาเก็บผักไปกินครับ ครับผม หาเก็บผักเก็บไหลไป พอได้แนวไปกินกรุงเทพฯนะครับ มื้ออื่นกลับกรุงเทพฯ งานต่อครับ ครับ เก็บยอดผักขี้เหล็กไปต้มครับพี่น้อง กำลังงามพุ้นน่ะ ครับผม
เอาแต่ยอดมันเนี่ย
เอาแต่ยอดบ่ อย่าเอาใบเด้อว่าติ นี่ครับ กับบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ อยู่บ้านเฮา บรรยากาศดีคัก ได้หลายไป โอ้ ได้หลายแล้วครับ เอ้า
เอาละ
เอาอีกว่าพุ่นเนาะ เดี๋ยวกองลงมา
เอาบ่ได้
นี่ครับ
เอาจ้ะ
มื้อแต่แนวกินพี่น้อง อยู่บ้านเฮา มาหาเก็บข่าตะไคร้แล้วก็เห็นผักขี้เหล็ก ยอดขี้เหล็กกำลังงามๆเลย ว่าสิเก็บไปแกงว่าซั่นว่า นี่ครับ ยอดผักขี้เหล็ก คือฝนตกใส่บางสองสามมื้อมานี่งาม
ไม่ได้กลับกล้องเหรอ
อะไร อ้าว ก็กลับแล้ว ก็กลับอีกดิ
แต่มันมองไม่เห็นเลย
นี่ครับ <coughs> ไป ไป ไป
เห็นแล้ว นู่นๆ เห็นไหม นี่ ลงไปเนี่ย
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวหนังควายพี่น้อง แซ่บตะนาย นี่นะครับ ของกินอีสานบ้านเฮา บ่คือแต่แนวอยากแนวกิน ไปครับ กินด้วยบันไดกันกี่ข้างกะบ่มีกินคือเก่า โอเค เอาไป
เอาแล้ว
เอาอยู่ปะ
เอาแล้ว
มา
ร้อน
ครับ หากับข้าวแลงครับ กินกับข้าวแลง แล้วก็ห่อไปกินกรุงเทพฯ
ยอดดิ
โอ้โห สวย ยอดงามๆครับ ยอดงามๆกับคนสวยๆ แต่ว่าอ้วน <laughs> เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์
ง่าย
นี่ครับพี่น้อง ได้ของกิน มีบักม่วง มีข่า มีตะไคร้นะครับ ผักขี้เหล็ก แต่ว่าบอกนักล่า หาปลาบ่ทันได้จักตัวอยู่ คาแต่เล่นน้ำ ได้ปลาน้อยสองตัวซั่นครับ อาทิตย์กินแลง เอาให้มันได้เด้อ เอา เอาสวบจักบาทเด้อ สวยๆ หนึ่ง สอง อึบ
บักอ้วนๆ เลย
บ่เหลือ เบิดแฮงแล้ว น้ำมันขี้ตมเลิก
บักหอยอย่างเจ้าของ เอาแบบบ่
หอยจูบเนี่ยนะ ไปเก็บเอาแม่ พุ้นน่ะ
โอ้ จะชอบเก็บให้
พุ้นน่ะ เต็มอยู่บ่หอยจูบอะ
แม่ย่านแม่ได้กินว่ะ
มัน
ชอบเก็บ
ยังอะ
บักหอยก็มี
แต่บักหอยจูบเต็ม
เอาบักหอยไปแกงนำก็ได้ตัว ว่า
เต็ม
ใส่ได้ว่าเจ้าของ
คุณเด้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอ้ย ไปบ่ได้ พุ้นเทิงพุ้นน่ะ ไต่เต็มอยู่พุ้น หน่อยหน่อย
บักหอยก็มี ปลาก็มีครับ
แม่
ฮะ ใส่กระสังก็ได้ เออ ใส่กระสังไป
กระสังมีปลา ออก ออก
โอ้ย
มานะครับ ดูครับว่าจะได้ไปต้มหรือเปล่าปลาเรา
บ้านปลาลักบักหอยเบิดเด้
เอา หนึ่ง สอง สวด มีแต่ปลาน้อย
ตอนเฟรม เอ้ย บักหอยเฟรมมาขึ้นมาเลย โอ้ย
นี่แหละครับพี่น้อง อยู่อีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยากแนวกิน เฟรมตัวน้อยๆ มันปล่อยเลยก็ได้ บ่ต้องเอา มีปลาค่ออยู่สองสามตัวอยู่ในอันนั้น
โอ้โห
เออ
มันหมักไง
พุ้นได้อยู่ข้างเทิงอ่ะ แม่นบ่นะ ไอ้ที่มันโผล่อีหยังขึ้นมาน่ะ
โอ้ย
นั่น นั่นน่ะ
ปลาทินเพิ่งเอามาปล่อย
อิหยัง
ปลาไง
ปลานิดหน่อย
ปลาค่อตัวใหญ่บ่ อยู่อันนี้อันนั้นน่ะ
บ่รู้เฮือ ก็ตัวใหญ่กินเบิดแล้ว
บ่ วันนี้เจ้าของ พุ้น
เดี๋ยว ว่ามันเก็บอยู่นะสองสามตัวนะที่นี่
ตัวน้อยๆ มันก็ดึกลงไว้มันสิตาย เสื้อเหลืองๆ นั่นมันเล่นน้ำนะครับนะ เสื้อเหลืองๆ ไม่ได้มาหากินครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ
เก็บลงน้ำ
สระน้ำเพิ่งสูบไปช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เลยปล่อยใส่นิดนึง เพราะให้ปลาบ่ตายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเลยนี่ 5 โมงกว่าครับ มาหาปลาว่าสิไปเฮ็ดกินแลงแล้วก็เก็บผักไปกินกลับกรุงเทพฯ นะครับ
หอยเชอรี่นั่นน่ะ
หอยเชอรี่ไปเฮ็ดหยัง เอาหอยขม หอยจูบไปไว้ใส่แกง
หอยหยัง
แกงกินมื้ออื่นเช้าก็ได้
บักหอยหยังนี่
ไหน หอยปัง เอาไว้โลด มัน
หอยปังเตะ โอเค
พุ่นเฟรมไปดึกลงอันมุมพุ่นจักบาทหนึ่ง ทางนี้ชอบกวนน้ำแล้ว
ก็บ่เชื่อดอก ติดเป็ดก็ยังบ่
ตัวใหญ่อยู่เด้ เจ้าของอันยกอันนั้นขึ้นมาดิไหม พุ้นน่ะ มันจับน้ำไม้เต็มอยู่บักหอย มื้อนี้ให้แม่บ้านลุยเองครับ ผมขี้คร้านลง <laughs> เปื้อน
ให้แม่บ้านจัดการเปลี่ยนเอง
ให้แม่บ้านจัดการเปลี่ยนเองเลย แม่บ้านกับลูกบ้าน ลูกบ้านเฮ็ดหยังลูกบ้าน
เล่นน้ำ
เล่นอย่างเดียว แย่อยู่
อันนี้ก็แย่อยู่นี่
มันน่าจะจับน้ำไม้พุ่นน่ะ ทางพุ่นจับเต็มเลย พุ่น มันจับไม้อันนี้ เห็นบ่พุ่นน่ะ ไม้ไผ่อ่ะ บ่ นี่ได้ดึงตัวนี้ขึ้นมานี่ให้ ซอบดึงไม้ตัวนี้ให้แม่ปลาเด้น่ะ นี่นี่ ไม้ไผ่ไปแต่มีหอยอยู่นี่ เห็นบ่นั่นไหม
อันไหน อันไหน
อันนี้ลูก
อันนั้นลงงมเองนะวะ แม่ก็ลงที่ละ เออ
นั่นแหละ ดึงขึ้นมา ค่อยๆ มันสิหลุดเบิด พุ้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่อยๆ ดึงขึ้นมา เออ
พุ่นพุ่นอยู่ไปพุ่น
คิดว่าได้เกมบักหอยใช่บ่
เออ เปลี่ยนจากปลาเป็นบักหอยใช่บ่
ปลาก็ได้ ปลาได้ตัวใหญ่บ่ สองสามตัวใส่กันก็ได้ดอก นี่ตัวส่ำนั้นบ่ มันน้อยโพด ตัวส่ำฝ่ามือตะกี้ก็เหลือหลายอยู่เด้ จับดีๆ เออ พุ่นน่ะ มันก็เหี่ยเบิดตัว วางก่อนโฟมน่ะ วางโฟมแล้วก็ดึงบักหอยตัวลงก็หล่นเบิดตัวนั้น
เก็บใหญ่ๆ ใส่พี่แม่ แม่
เหี่ยสิเบิด บ่ได้กินดอก มาหาหอยครับ มาหาปลาจะได้หอยครับ
หอยเต็มเลยอ่ะ เสียไปเฮ็ดต้มจืดหอย
บ้าหรือเปล่า ต้มจืดหอย ก็มีแต่แกงหอยจุ๊บ เคยกินไหมแกงหอยจุ๊บ
เคยกิน แม่เฮ็ดให้ได้กิน อู้ ตัวบักใหญ่เลย สองตัว ตัวโคตรใหญ่อะเนี่ย อู้ เต็ม
แล้วก็โยนลงไป
อึบ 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 แม่โยนเหี่ย
มาหาหอยครับ มาหาของกินอีสานเรานะครับ ผักเกษตรก็เต็มต้นครับพี่น้อง เกษตร มีกล้วย มีมะละกอ มีทุกอย่างครับ ข่า ตะไคร้
หอมใบมะกรูด
หอมใบมะกรูด เป็น เกษตรผสมผสานนะครับ ทางเทิงกับปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ มีความสุขทุกครั้งครับได้กลับบ้านครับ กลับมาอีสานบ้านเฮา เอา
ขี้ตมดูด
หาให้มันได้พอแกงเร็วๆ พุ่นน่ะทางพุ่น
เดี๋ยวไปเอาไม้ไผ่ให้ก่อน
พุ่นทางพุ่นไปยกมาให้แม่
ได้หลาย
มีเหอะบ่เฟรมทางนั้น เอาเปลี่ยนแหแล้วบ่
ได้หลายแถวบ้าน
พ่อเบิ่งปลามันยังติดอยู่นั่นอยู่เลย ปลาหน่อยก็บอกดู
ปลดโยนลงน้ำ
เบิ่งว่ามันได้บ่
อ้วนอ้วนหน้าด่าง
นั่นครับ สิได้ต้มบ่ เอาโยนลงน้ำให้มันใหญ่
จับหางเลย
วางลงค่อยๆ ที่ตายชอก เออ
มันโดดลงเอง
นะครับ
ของมันเป็นทรายเด้ มันไม่ขี้ตม
มีบ่ฟิล์ม มีแต่ขี้เหี่ย ออกไป มาหอย ไอ้พ่อแกงบ่
ใส่แล้วมั้ง
พอบ่พอก็ไปเอาอีก ยกไม้ทั้งพุ่น
รอบอันนั้นมาดูไม้นั่นน่ะ เห็นไหม ไม้นั่น ต้นน่ะ
เร็วๆ มันสิ 6 โมงแล้ว มันสิเฮ็ดบ่ทันกินค่ำ เพียมาเอาทางเพีย
โอ้ หล่นเบิดแล้ว
ขึ้นล้นตัวเฮ็ดจังซั่น เดี๋ยวมาเอาพี่เด้อ
พอแหละ อย่าไปใส่หลายเจ็บตีน
มีอยู่บ่พ่อ
มาเอา มาเก็บเอา
ลูกของหอยแครง
อันจมลงไปในที่จังไดล่ะ
เปียก เปียก เดี๋ยว
โอ้ โอ้ ดีด
ได้ปะ
โอ้ย
บ่
เปียกโลด อันนี้เอาไปแม่มันกันแย่อยู่เด้ล่ะ
แม่ เปียกกันโลด ได้สิยังแม่
ตัวน้อยอันบ่ฟิล์ม
เปียกแม่น
เอ๊ะ ตัวน้อยนั่นล่ะ
ตัวใหญ่สงสัยมัน
เฮาไปเอาปลาค่อก็ได้ มันมีแต่ปลาน้อย เอามาคอยแทนพี่น้อง ปลายังมีแต่ปลาน้อย ปลาใหญ่เอาขึ้นเบิดละ
ปลาใหญ่ เอ้ย ปลาน้อยก็เอาไปทอดกรอบตั๊ว
เก็บหอยแทนครับ
มันไม่ใส่หรอก
หอยมือนี่
ดูง่ายใช่ไหม
กระโดดดุ
เอาไป พอแล้ว เอาเหอะลง ไอ้คือเก่า ให้ปลามันอยู่ หอยบ่ ปลามันบ่มีตัวใหญ่เด้
เอ้ย มันนี่ขึ้นบ่ได้แล้ว
ครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินแบบอีสานครับ พอได้กินแลงแต่ละมื้อแต่ละคาบไปก็บ่พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้านะครับพี่น้อง ไปมาอยู่นำบ้าน หาหอยหาปูหาปลากิน ผักก็เยอะ ผักก็เยอะครับ เฮ็ดสวนผสมผสานไว้นี่นะครับ ดีอย่างหนึ่ง มีน้ำบาดาล อันนั้นก็มาหาปลาขึ้นมาเล่นบนนั้นเทียงเดียง
ไปเล่นอยู่สระน้อยอีกเด้
นี่ครับ ได้หอย ได้แกงหนึ่งอยู่เนาะ
เต็มเลยแม่
โอ้ นู่นน่ะ เอามา
มันสิหล่นมาเบิดบ่ แม่มาใส่โฟมมาน่ะ หงายโฟมคืน แล้วก็เก็บใส่โฟม เออ นั่นล่ะ ก็มันสิร่วง
เก็บใส่ดีๆ ถ้าสิมาฮอดบัดนี้โฟมง่วม เอามา เออ มันหน่อยเอาไว้ ไป มานะครับ มานะครับ มีหอยมาส่งครับ มีหอยมาส่งครับ
โอ้ย มันสิบ่ได้ดอก
ไอ้ปิ๊บจับขา
มีหอยมาส่งครับ เอาใส่ เออ เอาไปเลย
เต่าก็เอามาเนาะ
<laughs> จูบกิน
นี่คือสวนน้ำของเขา สวนน้ำ สวนน้ำ
ปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
ไปแล้ว
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาหาอยู่หากินแบบอีสาน พอได้กินแลง อ้าว สำหรับคลิปนี้ พวกเฮาแก๊งไลฟ์สไตล์ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย
อ้าว ปิดยังไงวะทีนี้ ตืด ตืด
ไปเข้าไปเลยสระหน่อย
ถือเอา
เอาเฮียขึ้นส้มเฮา